สวัสดีครับ สวัสดีครับกันเนอร์ณัฐกันชัยโรจน์นะครับ รับบทเป็นทันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไนซ์นะครับ บริพัตรจำสัตย์รับบทเป็นคีนครับ
อ่ะมาทางเดชนะ
ครับ สวัสดีครับ เดชณรงค์เดชนะครับผม รับบทเป็นมาวินฮะ
อ่า
ครับ สวัสดีครับไกด์กันตพลครับ รับบทเป็นกิตครับ
สวัสดีครับวิพิเศษปักใจดีครับรับบทเป็นไม้ครับ
อ่ะเข้าไปเลย
สวัสดีครับ แก๊ปครับ รับบทเป็นยุทธครับ
อ่าสัมภาษณ์โดนกัน
ครับ สวัสดีครับ เอิร์ธครับ รับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
เอาพี่หนึ่งขึ้นมานี่มาพี่หนึ่งขึ้นมานี่ครับ
สวัสดีครับ มาริชชัยโสพลครับรับบทเป็นประกรณ์ครับ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ แพรลวิภาจิตสงวนค่ะ รับบทเป็นบุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ โมโจ้ค่ะ รับบทเป็นกล้าวค่ะ
สวัสดีครับตั๊กครับ สวัสดีครับตั๊กครับ สวัสดีครับตั๊กเป็นภูวิทย์ครับ สวัสดีครับ
กันเนอร์ไนท์เป็นไงบ้างกับเรื่องย่อเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กับเรื่องนี้
อ๋อ
เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวไปให้พี่ไนท์เล่าดีกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวผมเล่าเองก็ได้ครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องอ่ะมันคือตัวคีนเป็นบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่ครับ แล้วก็ด้วยปัญหาชีวิตที่รุมเร้าก็คือพ่อเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับ แล้วก็อย่างปริศนา แล้วก็พ่อทิ้งหนี้ก้อนโตเอาไว้ให้
ครับ
ทำให้คีนอ่ะตัดสินใจเดินทางเข้าสู่ค่ายมวยเพชรศักดิ์ครับ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะโปรโมเตอร์ฝึกหัดครับ
ครับ
แล้วก็ได้เจอกับทันครับ
เจอกับทันครับ ก็เขาก็เข้ามาเป็นความสดใสในชีวิตของทันนะครับ เพราะว่า
ครับ
ทันเขาเป็นคนที่ดูนิ่งๆ
ครับ
ไม่ค่อยคุยกับใครโลกส่วนตัวสูงครับ
อ่า
แต่เขาก็เข้ามาทำลายกำแพงบางอย่างในหัวใจของเราครับ ก็อยากให้ติดตามว่าเรื่องนี้มันจะนำเสนอรูปแบบของมวยไทยออกมาที่แบบแตกต่างนะครับ ดูแตกต่างแล้วก็แฟนๆ คนที่ดูมวยแล้วก็ไม่ดูมวยเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกันครับ
พอมาร่วมงานกันมันต้องยังไงกันบ้างคู่เราเอาคู่แรกก่อน
เริ่มอ่ะที่การเลือกก่อน
คือกันอะเพิ่งมารู้จักกับพี่ไนท์ตอนที่ cast ได้เรื่อง Knock Out อะครับผม
ครับ
ครับกันเพิ่งมารู้จักกับพี่ไนท์ตอนที่ cast ได้เรื่อง Knock Out ครับก็ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักกันเลย
ครับ
แต่ว่าพี่ไนท์เขาเป็นคนคุยง่ายครับ ก็พอเวิร์กช็อปไป2-3ครั้งก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นครับผม
ได้
สำหรับตัวผมเคยเห็นกันใน TikTok มาก่อน เพราะว่ากันเนี่ยเขาขายน้ำแตงโมปั่นมาก่อน <laughs> ผมก็เลยเคยเห็นหน้าเห็นตาเขามาก่อน แล้วก็พอได้ทำงานด้วยกันก็รู้สึก happy มากๆครับเพราะว่ากันเนี่ยเขาเป็นกันเอง แล้วก็รู้อยู่ว่ากันเขาขี้เล่นอย่างเงี้ยแบบพอเวลาเราเข้าซีนแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ happy มากๆที่ได้ร่วมงานกันครับ
ครับ
เขามีการปั่นแตงโมโชว์ให้เราด้วย
คาดว่าอนาคตอาจจะได้เห็นน้ำแตงโมปั่นจากกัน
เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาปั่นแต่งน้ำแตงโม
ปั่นอย่างอื่นก็เป็นครับ
เป็นไงบ้างกับ pilot ที่ออกไปกับคู่เราหลายคนจะ cap ตอนที่อยู่ตรงข้างสนามมวย ที่ทาน้ำมันมวย
อ๋อ
มันเป็นยังไงบ้างกับซีนนั้น
เป็นไงบ้างพี่ไหนน้ำมันมวยร้อนไหม
ร้อนนิดนึง
แต่กันน่ะร้อน
ก็เขาทาเลย
ใช่
มันเป็นไงบ้างซีนนั้นตรงนั้นที่ผู้กำกับตีบีฟยังไงบ้างว่าต้องได้แบบไหน
ครับก็จริงๆเราคุยกันตลอดครับ คุยกันว่าเราได้ถึงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่ตีเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่วยบอกช่วยกำกับอีกทีนึงว่าอ่ะมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไอซีนทุกซีนเนี่ยที่อยู่ใน pilot เนี่ยเราก็มีการเวิร์กช็อปมาหมดแล้วนะครับประมาณนั้นครับ
คิดว่ามันจะ impact ขนาดนี้ไหมอ่ะ
คือ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ครับ คือตอนแรกอ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยยอดวิวของ pilot น่าจะประมาณ
จุด6 ล้าน
2.6 ล้าน ตอนที่ยอดวิวถึง 1 ล้านอ่ะพี่นายทักมาหากันเลยแบบ
ใช่
แล้วกันกำลังนอนอยู่ แล้วพี่นายก็บอกว่ากันเนอร์ตอนนี้ยอดวิวล้านหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบดู pilot ของเรา แล้วก็อยากจะฝากให้ติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยครับ
อย่างเมื่อกี้ตีบอกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
แต่ว่าเต็มๆมันมีกว่านี้หรือว่า
เอ้ยพูดได้ไหม
พูดเถอะพี่อยากฟัง
โอเคครับ ก็คือที่เห็นใน pilot อะก็คือจริงๆ มันคือเศษเสี้ยวเล็กๆของซีรีส์ครับ คือซีรีส์เรื่องเนี้ย มีแบบหลายมุมมองทั้งวงการมวย วงการ กีฬาวงการหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ย
ครับ
ที่เราอยากถ่ายทอดออกไปอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ เป็นมุมที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ว่าการก็ต้องไปเคยต่อยมวยใช่ไหมหรือว่า
ต่อยครับผม ช่วงนี้ก็ยังแบบว่าเวิร์กช็อปต่อยมวยอยู่เรื่อยๆเลยครับ
ต่อยเพราะว่าต้องมาเล่นหรือว่าต่อยก่อนหน้านั้น
อ๋อก่อนหน้าตอนเด็กๆอ่ะกันต่อยมวยครับผมแล้วก็ห่างมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้เริ่มมาแบบว่า
เคาะสนิมใหม่
เคาะสนิม
เคาะสนิมใหม่อีกรอบนึงครับผมหมัดเท้าเข่าศอกอีกรอบนึงนะครับ ประมาณ
ให้คู่เราฝากก่อนฝากคู่เราก่อน
ฝากคู่ ให้ผมฝากเหรอ ก็ฝากคู่เราด้วยนะครับ ก็คือกันไนท์ครับ ฝากทุกคนเอาไว้แบบในอ้อมใจ อาจจะพวกเราอาจจะมือใหม่ แต่ว่ารับรองว่าซีรีส์เนี่ยพวกเราทำอย่างเต็มที่กันแน่นอนครับ
ครับ
อาจจะมาคู่สองมา
ไกลกระเด็นมา
ไกกระเดชมา แนะนำตัวครับว่ารับบทเป็นอะไรยังไงความสัมพันธ์ของตัวละครของเรา
ครับ สวัสดีครับ เดชณรงค์เดชนะครับ รับบทเป็นมาวิน
ครับไกด์กันพลครับรับบทเป็นอิดครับ
character ของเราเป็นยังไงบ้าง
character ก็เป็นนักมวยหนุ่มบ้านนอกครับที่ต้องย้ายเข้ามาทำงานที่กรุงเทพครับ แต่ก็มีปัญหาชีวิตบางอย่างที่อาจจะทำให้การต่อยมวยของเราอาจจะไม่ใช่อาชีพเดียวในชีวิตเราครับ
ครับผม ของผมเป็นมาวินนะครับผมเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยครับผมชื่อว่า มาวิน พูดซ้ำละ ก็ลูกจะพูดว่า บุคลิกมาวินเนี่ยเป็นคนขี้เล่นเป็นคนกวนๆแต่ว่าแบบเป็นคนอบอุ่นด้วยใช่ครับแต่ว่า นิสัยหนึ่งของเขาคือเขาเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ใช่เขาเป็นคนแบบว่าชอบเทรดหุ้นใช่สิ่งที่เขาทำสำเร็จก็คือเขาเทรดหุ้นแล้วไปซื้อกระบะเอามาใช้ในค่ายมวยอะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างเราเป็นเจ้าของค่ายมวยเรามีอิทธิพลยังไงกับนักมวยในค่าย
ก็จริงๆก็คือเป็นเฮียก็คือเส้นใหญ่เลยในค่ายอ่ะทุกคนก็ต้องเชื่อฟังผมหมด
กดขี่ไม่หยุด
ใช่ฮะไม่ใช่ ไม่ได้กดขี่ครับ
กดขี่ยังไงอ่ะ
ฮะ ก็เราไปดูในเรื่องเอาครับผมว่ากดขี่ยังไง
พอมาร่วมงานกันมันต้องคุยกันมากขึ้นแล้วก็ต่างคนก็ต่างเคยเล่นมาแล้วบ้าง
ก็ ก่อนหน้านี้เคยมีการเวิร์กช็อปร่วมกันครับแต่พอเข้าซีนปุ๊บดันเป็นคนเส้นตื้นเหมือนกัน หลุดขำทั้งซีนเลยครับก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะคู่เราน่าจะกลายเป็นสีสันอยู่เนาะ
สีสันนะสีสันแน่นอน
ยังไงเราเป็นคู่อะไรเป็นดราม่าหรือเป็น comedy
อุ้ยจริงๆคู่เรานี้
ขายอะไรอ่ะถ้าพี่ถามว่าคู่เราขายอะไร
ขายขำ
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 ไม่ใช่
เอ้าเล่นด้วยกันหมดเหรอ
เลย
เอาใหม่ขายอะไร
จริงๆคู่เราอ่ะมันมีครบทุกรสชาตินะมีทั้งดราม่ามีทั้ง โรแมนติกมีทั้งความขำครับต้องรอไปดูฮะอันนี้จริงๆครับ
เห็น NC คู่แรกแล้วเป็นไงคู่เรา มีไหม
ก็ บอกเลยว่า ก็ยอมไม่ได้อะครับบอกอันนี้
ของเขาบอกว่าในซีรีส์มีมากกว่านั้นเราจะเกทับขิงเขายังไง
โอ้ ถ้าเขาบอกมีมากแล้วพวกผมมันมีมากกว่าครับ
ไม่เราไปเวิร์กช็อปด้วยกัน
อ้าว
เห็นหมดว่าทำอะไรไปบ้าง
เอ้ย
เอามีหลักฐาน
บอกได้เหรอ
เปิดกล้องวงจรปิด
เอ๊ะ
ให้คู่เราฝาก
ครับผมก็ ขอฝากเรื่อง Knock Out ด้วยนะครับผมก็ ทาง VTV นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับก็ฝากติดตามคู่เราแล้วก็ นักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เรื่องนี้พวกเราทุกคนก็ตั้งใจถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
ขยับมาฝั่งกับพี่แก๊ปกับ ขยับเข้ามาใกล้ๆครับ
พี่แก๊ปก่อนเลยพี่
โอเคครับชื่ออะไรรับบทเป็นอะไรครับ
เอาผมก็ได้ครับสวัสดีครับผมวีวิเศษภักใจดีนะครับผมรับบทเป็นไม้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมแก๊ปจักรินทร์ภูริพัฒน์ครับรับบทเป็นยุทธครับ
อันนี้คู่กันหรือเป็นทีม support
เป็นทีม support
ทีม support ครับ
ใช่
สายเชียร์ครับ
character พี่แก๊ป
character ยุทธจะเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับด้วยแบบฝีมือที่แพรวๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็แขวนนวมมาแล้วก็ มุ่งสู่ทางที่แบบเปิดมูลนิธิอะไรเงี้ยครับเป็นแบบคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใช่ครับ
เราคนดีไหม
ส่วนผมครับผมรับบทเป็นไม้นะครับ character ก็จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงมากๆครับ energy ล้นๆ แล้วก็เป็นเด็กที่ชอบใช้โซเชียลครับ แล้วก็เป็นแฟนมวยของ ทันนะครับผม
อย่างเราสองคนเราเป็นทีมแกเป็นทีม support ฝั่งไหน
คือตัวละครของผมอะเอาจริงๆคือค่อนข้างมีความซับซ้อนแล้วก็มาเพิ่มอีกหนึ่งมิติให้กับเรื่องราวอะครับคือตอนนี้ยังอาจจะยังเล่าไม่ได้แต่ว่าถ้าได้ติดตามกันในซีรีส์เนี่ยบอกไว้ว่าสนุกแน่นอน
แกต่อยมวยแน่นอน
ต่อยแน่นอนครับ
เราอยู่ทีมไหน
ผมอยู่เป็น เด็กติดตามของทันนะครับ ก็จะตามไปทุกที่เลยครับ ทันอยู่ไหนก็อยู่ที่นั่นครับ
ฝาก character คู่เรา
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัด น็อกล็อกหัวใจนะครับ ก็รับชมได้ทาง WeTV Original นะครับ ในเดือนพฤษภานี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอฝาก ซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับ ทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มาก อยากให้ทุกคนมาดูความตั้งใจของพวกเราที่พวกเราตั้งใจทำนะครับ เจอกันพฤษภาคมนี้นะครับผมทาง WeTV ครับ ขอบคุณครับ
พี่เอิร์ธก่อนก็ได้พี่เอิร์ธอยู่ใกล้
เอิร์ธเข้ามาเอิร์ธเข้ามา พี่เอิร์ธมาก่อนเดี๋ยวปิดท้ายด้วยคู่
ๆพี่หนึ่งกับพี่ตั๊กนะครับปิดท้าย
คู่วายคู่วายคู่สุดท้ายเอาคู่เด็กก่อน
เอาคู่เด็กก่อนคู่เด็กก่อน
พี่เอิร์ธรับบทเป็นอะไรครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ เอิร์ธธนกิจนะครับ รับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
ไต้ฝุ่นเป็นไงลูก
ไต้ฝุ่นก็ character ก็จะเป็นแบบว่าผู้ชายที่ค่อนข้างสู้ชีวิตมากสู้ชีวิตมากๆครับผม ก็ตอนแรกก็อยู่อีกค่ายมวยหนึ่งกับคุณทันเขา ปรากฏว่าก็มี conflict บางอย่างทำให้ย้ายไปอีกค่ายมวยหนึ่ง
เราเป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้ในเรื่อง
สร้างมาก
สร้างสีสันหรือสร้างเรื่อง
ๆ ทั้งสร้างสีสันทั้งสร้างเรื่องครับแต่ต้องรอติดตามเนี่ย
ตัวละคร นั่นแหละตัวละครเป็นต้องต่อยมวยไหมหรือจะเป็นนักมวยไหมหรือยังไง
ต้องต่อยมวยครับ
และกังวลกับใครมากที่สุดต้องต่อยกับฝั่งเนี้ย
ต่อยกับใครอ่ะ
ต่อยใครบ้างต่อย
พระเอกครับพระเอกครับ
ต่อยผมจนน่วมเลย
ใช่ <laughs> แต่ว่าจะไปต่อยเพราะสาเหตุอะไรก็รอติดตาม
เป็นไงเราเขาเป็นกระสอบ ทรายเขาหรือว่าไง
จริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากต่อยกับเขา แต่ว่าๆโดนบังคับ
จริง ผมก็โดนบังคับเหมือนกัน หรือเปล่าเอารอติดตาม
คุณโกรธผมหรือเปล่า
สลับบทตรงนี้เหรอ โอเคครับน้องผู้หญิงขึ้นมาลูกสองคน
ค่ะ รับ ชื่อแพรค่ะ รับบทเป็นบุ้งนะคะ เป็นนักมวยหญิงหนึ่งเดียวในค่ายค่ะ ก็บุ้ง ได้เป็นนักมวยที่เก่งมาก แต่ว่าก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความน้อยอกน้อยใจว่าทำไมเราไม่ได้โอกาสเท่าเพื่อนๆในค่ายนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะ
โมโจค่ะรับบทเป็นกล้าวกล้าวในเรื่องก็จะเหมือนพี่ๆเลย เป็นนักข่าวภาคสนามค่ะ แล้วก็ character จะมีความเป็นแบบผู้หญิงลุยๆหน่อย แต่ตอนแรกนี่ว่าสวยสุดในกองพอนี่เข้ามาก็เลยไม่แน่ใจละ
เป็นตัว secret แข่งกันสวย
เป็นตัว secret แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีจิ้นๆกันไหมเนาะ
งั้นอุบไว้ก่อนติดตามรอดูได้ค่ะ ว่าจะยังไงยังไงยังไงนะ
อ๋อแล้วก็กล้าวเนี่ยจะเป็นเพื่อนของเจ้าคีน ด้วยความที่คีนแบบ มันดื้ออ่ะมันชอบเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบอันตรายอะไรเงี้ยเรา ความสู่รู้ของนักข่าวเราก็จะคอยแบบเฮ้ย อันนี้น่ากลัวนะไอเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เตือนเตือนเพื่อน ประมาณนั้นค่ะ ก็จะเป็นความเป็นทีมเพื่อน
และอย่างคู่เรายังไงบ้างเคมีเคใจยังไงเพราะว่าอยู่ใกล้กันมันน่าจะต้องคู่กันแล้วล่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือว่าตัวบุ้งเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาเขาเป็นนักข่าวไงเราก็ติดตามเขาในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทางนี้จะคิดยังไงนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอ
รอดูรอดูค่ะ
ท้ายแล้วคู่นี้พี่กุ้งการวายขึ้นมาเลยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมยังไง
ไม่ชัวร์
ต้องใช้แล้วล่ะ
ฝากคู่เราด้วยนะครับ
ฝากเลยเหรอ
คู่ก่อนเลยไหมต่อยกัน
เป็นไงบ้างจะแซงนำน้องใหม่
ฮะ ครับ แล้วบอกเป็นภูวิทย์ครับเป็นนักการเมืองท้องถิ่นครับก็มีความรักในมวยเนาะ
ครับผม
ก็อยากเห็นเด็กๆเขาแต่งแบบว่าต่อยมวยกันอะไรอย่างนี้ก็อยากพัฒนามวยระดับอาชีพให้สะอาดแล้วก็สังคมดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเด็กๆด้วย
ครับคงจะไปต่อยด้วยไม่ไหวแล้วล่ะ ครับ
ครับเป็นประกรณ์ครับเป็นอดีตนักมวยแล้วก็ผันตัวมาเป็นเจ้าของค่ายมวยแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์มวย ความฝันก็คืออยากจะบอกว่าพัฒนา เด็กในค่ายของเราให้ไปเป็นที่หนึ่งให้เป็นแบบ สุดยอดนักมวยครับ
พอมาเล่นซีรีส์วายหลายคนก็ต้องถามเราคู่กันไหม
ไม่บอกสิ
จะดีเหรอ
คู่กันแน่นอน
บอกได้ไง
เป็นไงบ้างทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้าง
จริงๆก็บอกว่าตื่นเต้นจริงๆก็ผมใหม่นะวงการนี้นะ ผมไม่เคยมา ไม่เอาวงการนี้
วงการซีรีส์วายใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่เคยมาเลยจริงๆก็ จริงๆเคยเล่นก็ไม่ได้วายอะครับแต่ว่าเราคิดว่าในความเป็นนักแสดงคือหนึ่งชีวิตก็ตัวละครหนึ่งตัวก็คือหนึ่งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวละครทุกชีวิตก็เป็นตัวละครได้หมดจะยอกย้อนจะรักจะหวานจะขมขื่นยังไงเราก็ถือว่าเป็นละครเราก็ถือว่าเป็นชีวิตงั้นตัวเราก็สามารถร่วมกันได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นอะไรกันแล้วแต่ก็เต็มที่ครับ
อย่างพี่หนึ่งเป็นไงบ้างพอมาร่วมอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคย
เคย3 ปีที่แล้วเคยมาทำงานกับที่นี่ทีนึงกับดีฮับเฮาส์เรื่องนู้นนานแล้วแต่ว่าก็ มาแค่รับเชิญแค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ได้เจอพลังงานใหม่ๆทำงานกับเด็กๆทั้งไม่ว่าน้องๆในกองหรือว่าพวก ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพลังงานใหม่ๆทำให้เรารู้สึกว่า มี energetic มีพลังงานดีๆ
ผมไม่เจอพี่ตั้ง20 กว่าปีแล้วเนาะ
อยู่วงการเดียวกันแต่ไม่เคยทำงานด้วยกันเลย
ใช่อยู่เดียวกัน
ไม่
เรื่องแรกที่ได้
ใช่
เรื่องแรกที่ได้เจอกัน
แล้วก็มาคู่กันเลยด้วย เฉลยไปเลยแล้วกันนะ
ใจเย็นดิพี่
spoil ไปเลย
อย่าไปบอก
ไม่ใช่
มองเห็นว่าเราสองคนมาเล่นมันต้องมีการปะทะกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ปะทะในรูปแบบไหน spoil นิดนึง
ผมปะทะเขาไม่ได้หรอกผมแบบนี่เขาระดับโปรเขาแบบ
ก็เป็น นักการเมือง
ผมเป็นเจ้าของค่ายมวย
เจ้าของค่ายมวย แต่เราก็เป็นจุดมุ่งหมายดีๆให้กับเด็กๆที่เป็นของเราเอง
เด็กๆเป็นของเรา
จุดมุ่งหมายดีๆให้กับ เด็กๆครับ
ให้ พระเอกกับนางเอกฝาก
เชิญครับมาฝาก
ซีรีส์ใกล้ๆกันนะ ดูเมื่อไหร่
ครับฝากซีรีส์เลยก็แล้วกันนะครับผมฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out นะครับหมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับผมอีกหนึ่งโปรเจกต์สุดพิเศษจากทาง VTV Original นะครับกับ D Hub House นะครับผมก็สามารถรับชมได้ใน เว็บไซต์นะครับแล้วก็แอป VTV นะครับผมก็เจอกันครับผมเดือนพฤษภาคมนี้ แน่นอนครับ
โอเคครับ insert ครับ
ขอบคุณค่ะ